ตอนนี้นะครับไฟไฟตัดนะครับ จากข้างล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะพุ่งปี๊ดไหมครับนะครับก็แต่ก่อนนี่บีบไม่ออกนะครับ นะ โอ้โหนะครับ นะครับ แป๊บเดียวเต็มแก้วนะครับ เป็นยังไง แก้วนี้นะครับแป๊บเดียวเต็มนะครับ บีบประมาณสี่ห้าครั้งนะครับ โอ้โหนะครับแรงมากนะครับ นี่แหละครับ สูตรทำไม่ง่ายนะครับ หลายคนก็เอาไปประยุกต์ซ่อมได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่อันยุ่งยากนะครับ ที่จะใครซ่อมไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ง่ายไหมครับ ท่านผู้ชมนี่แก้วเบลเลอร์นะครับนี่ พุ่งปี๊ดปี๊ดเต็มหลอดเลยนะครับ นี่นะครับก็ อยากให้ท่านผู้ชมว่าบางทีไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะครับ เราก็ ที่ร้านเขาก็มีน่าจะมีขายนะครับ แต่บางทีมันอาจจะไปดูรุ่นใส่หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผม ว่าทำแบบนี้มันก็ง่ายดีนะครับ